ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ แว่นออฟตัสนะครับ Hover 2.0 ใครที่ชอบเล่นมือถือหรืออยู่หน้าจอคอมเนี่ยดวงตาของเราเนี่ยจะเจอแสงเข้าตานะครับแสงจากคอมแสงจากมือถือหรือแสงแดดก็ได้นะครับมันทำร้ายสายตาเรานะครับบางคนอาจจะสายตาพร่ามัวหรือสายตาสั้นก็ได้ต้องมีแว่นกรองแสงนะครับแนะนำเลยแว่นออฟตัสนะครับรุ่นใหม่ Hover 2.0 เนี่ยแข็งแรงมากๆครับบิดหักงอได้ไม่พังนะครับแล้วก็ปกป้องสายตาเราจากแสงได้ดีมากๆใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ในเพจออฟตัสนะครับใช้โค้ด isoon ลดไปเลย100 บาท
ผ่านไป2แมตช์กับทีมชาติอังกฤษในยุคโทมัสทูเคิลอยากถามความรู้สึกก่อนที่จะเริ่มลงเตะก่อนนะครับตอนแรกพี่เม้งประเมินทูเคิลกับทีมชาติอังกฤษไว้ยังไงบ้างครับก่อนที่เขาจะเริ่มคุมจริงจังพอเห็นชื่อมันทูเคิล
ผมคิดว่าตื่นเต้นนะคิดว่าน่าจะมีแนวโน้มจะดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโค้ชอังกฤษแท้ๆเนี่ยผมว่าหาตัวท็อปเนี่ยยากที่ดูแล้วดีดีสุดตอนนี้ก็คือเอ็ดดี้ฮาวใครๆก็ทราบดีแต่ว่าเขาก็อยู่กับนิวคาสเซิลนอกนั้นเนี่ยผมว่ามือใหม่หัดขับทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาเอาลีคาสลีย์ขึ้นมาเนี่ยผมว่ากลับมาเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ซึ่งผมมองว่า
อืม
FA เนี่ยไม่อยากรอแล้วเพราะว่าเขามีกาเรตเซาเกตเป็นตัวอย่างแล้วถ้าเขาถอยกลับไปใช้ลีคาสลีย์อีกเนี่ยอาจจะเป็นคนในควบคุมง่ายสั่งการง่ายแต่ว่าฟุตบอลมันไม่ไปข้างหน้ามันต้องมาเริ่มใหม่ด้วยทรัพยากรนักบอลอังกฤษตอนนี้ที่เก่งๆในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันมีมากพอแล้วผมว่าเขาอยากลองโค้ชที่เป็นระดับท็อปนะซึ่งผมดูแล้วโทมัสทูเคิลเนี่ยโปรไฟล์เขาผ่านหมดเลยแท็กติกก็ยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนได้
อืม อืม ครับ
back four ได้3เซนเตอร์แบ็กได้ระหว่างเกมก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ลูกเล่นก็มีประสบการณ์ก็มีโดยเฉพาะฟุตบอลทีมชาติเนี่ยเวลาเข้าทัวร์นาเมนต์มันก็จะเป็นเฉพาะและซึ่งทูเคิลเนี่ยก็เคยทำเชลซีได้แชมป์ยุโรปมาหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันดูว่าน่าจะไปได้ดีแต่ทีนี้ว่าจะพาอังกฤษไปเป็นแชมป์รายการใหญ่ไหมอันนี้ต้องรอดูแต่ว่าแนวโน้มน่าจะดีกว่าโค้ชอังกฤษแท้ๆตอนนี้
ก่อนหน้านี้อังกฤษก็เคยมีโค้ชต่างชาติในประวัติศาสตร์มาแล้ว2คนก็คือสเวนโกรันเอริกสันแล้วก็ฟาบิโอคาเปโลนะครับแล้วมันก็ไม่ work เหมือนกับแล้วเขาก็เหมือนกับเข็ดกับการใช้โค้ชต่างชาติก็หวนกลับมาใช้โค้ชอังกฤษอะไรทำให้พี่เมงคิดว่าทำไมเขาถึงกลับมาเปิดใจกับโค้ชต่างชาติอีกรอบครับแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้2คนนั้นไม่ work ทั้งที่จริงๆสเวนกับคาเปโลดีกรีตอนนั้นก็ถือว่าสุดเหมือนกันนะฮะ
คืออันเนี้ยสเวนและคาเปโลเนี่ยผมเคยวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่สมัยนู้นแล้วสมัยเขียนคอลัมน์ที่ Star Soccer คือสองคนนี้เป็นโค้ชโปรไฟล์สวยมากระดับโลกแหละแต่เขาพยายามจะเปลี่ยนอังกฤษให้เป็นยุโรปอันนี้ตามความคิดผมนะ
ครับ อ่า
ซึ่งหลังจากเราได้ดูเองอ่านข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปในลักษณะนั้นอย่างสเวนโกรันเอริกสันเนี่ยค่อนข้างที่จะยึดมั่นแล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนไม่ค่อยยืดหยุ่นในยุคของเขาเนี่ยมีทั้งเบคแฮม สโคลเจอราร์ดแฟรงค์แลมพาร์ดกองกลางระดับท็อปเลยแต่เขาไม่สามารถที่จะ ผสมผสานให้มันได้สมดุลเขาเล่น 4-4-2 เนี่ยกองกลางเขาเนี่ยเขาเอาแลมพาร์ดเล่นกับเจอราร์ดก็ไม่ work เอาตัวอื่นมาเล่นแล้วก็เอาเจอราร์ดไปเล่นปีกขวาบ้าง หรือเอาพอสโคไปเล่นปีกซ้ายบ้างอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ work สักทีหนึ่งสุดท้ายมันก็เลยไปไม่สุดอ่ะ
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้นะแต่ผมตั้งข้อสังเกตไว้ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยปัญหาแลมพาร์ดเจอราร์ดเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติเลยนะสื่อทั้งหมดของอังกฤษเนี่ยเล่นประเด็นนี้กันหมดแม้กระทั่งโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยตอนนั้นคุมเชลซีปี 2004 เข้ามาใหม่ๆเลยจะซื้อสตีเฟนเจอราร์ดกำลังจะไปแล้วด้วยเก็บของแล้วเตรียมจะไปเดือนมกราคมแล้วปรากฏว่าเจอราร์ดเปลี่ยนใจแล้วก็อยู่ลิเวอร์พูลต่อก็ไปได้แชมป์ยุโรปที่อิสตันบูล
อืม อ่า
มหัศจรรย์นั่นแหละคือมูรินโญ่บอกว่าเดี๋ยวเขาเอาแลมพาร์ดมาซื้อเจอราร์ดมาเล่นกับแลมพาร์ดเขาจะทำให้ดูเพราะว่ามูรินโญ่ตอนนั้นเนี่ยเล่น 4-3-3 เขามีโค้ชมาเกเลเล่
อ่า
เป็นเบอร์ 6 แล้วก็จะมีแลมพาร์ดกับเจอราร์ดเป็นเบอร์
ครับ
8 แล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวามีด็อกบาร์เป็นศูนย์หน้าเขาก็ตั้งใจจะเล่นแบบนี้แต่เจอราร์ดไม่มาเนี่ยคือประเด็นหลักตอนนั้นส่วนคาเปโลเนี่ยผมก็มีความรู้สึกคล้ายๆกันในยุคคาเปโลเนี่ยนักฟุตบอลอังกฤษเก่งๆก็ยังมีอีกต่อเนื่องกันมาแต่คาเปโลเนี่ยอาจจะไม่เหมือนสเวนซะทีเดียวแต่ฟุตบอลเขาก็แข็งๆแล้วก็โดยรวมแล้วผมมองว่า2คนนี้เนี่ยพยายามจะเปลี่ยนอังกฤษเป็นยุโรปต่อบอลบนพื้นอะไรต่างๆมากเกินไปเนี่ยมันไม่เป็นอังกฤษบางคนถามว่าอังกฤษเป็นอังกฤษเป็นยังไงก็คืออย่างที่เซาเกตเล่นแต่ไม่ใช่เกมรับแบบนั้นนะอย่างที่เซาเกตเล่นก็คือใช้พลังแล้วก็ใช้ความฟิตลูกตั้งเตะอังกฤษเนี่ยเล่นแบบนี้มาตั้งนานแล้ววิถีเขาเป็นแบบนี้เซาเกตก็เลยทำอังกฤษให้เป็นอังกฤษแต่ด้วยลูกเล่นแท็กติกเขามันน่าเบื่อแต่เขาก็ยังพาทีมไปจนถึง
อืม
รอบ4 ทีมฟุตบอลโลกรอบชิงยูโร2สมัยซึ่งไม่เคยมีโค้ชคนไหนทำได้ในการคุมทีมชาติอังกฤษหมายถึง3ทัวร์นาเมนต์ใหญ่เนี่ย
รอบ ครับ
ไปถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันน่าเบื่อเกินไป 8-9 เดือนแล้วอันนี้คือเหตุผลที่สเวนกับคาเปโลเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไปไม่สุด
อืม อ่ะแล้วพอมาเป็นโทมัสทูเคิลเนี่ยตอนแรกเราเห็นจากรายชื่อ เราก็คาดการณ์นะว่าน่าจะเป็นหลังสามเพราะเอาเซนเตอร์มาเยอะแต่ปรากฏเป็นหลังสี่พี่เม้งมองยังไงบ้างครับกับการเลือกระบบการเล่นของเขาแล้วก็การเลือกตัวผู้เล่นของเขาครับ
คือตรงนี้เนี่ยก่อนจะเล่นเกมแรกเนี่ยหลายคนก็มองว่ามีโอกาสจะเป็น3เซนเตอร์แบ็กเพราะว่าเขาเคยทำเชลซีระบบนี้
อ่า
แต่ระบบ back four เนี่ยเขาทำมาก่อนตั้งนานแล้ว
ครับ
ที่ผมบอกว่ามันเซอร์ไพรส์เล็กน้อยเนี่ยเพราะว่าใครๆก็คิดว่าแบบนี้ทูเคิลเนี่ยเคยเล่น back four มาผมเห็นผมก็รู้เข้าใจแต่ว่าสื่ออังกฤษยังคาดการแท็กติกออกมา 3-4 รูปแบบด้วยซ้ำเพราะว่ายังเดาไม่ออกว่าทูเคิลจะเล่นแบบไหนจนกระทั่งเขาประกาศรายชื่อ 11 คนแรกออกมาก่อน 1 ชั่วโมงแล้วก็ลงไปเล่นเนี่ยแหละมันเป็น back four
แต่มันเลือกเซนเตอร์มาเยอะนะใครๆก็นึกว่าต้องเล่นสามเซนเตอร์เนาะเอามาเยอะจัดอ่ะแล้วคิดยังไงกับตัวผู้เล่นเขาเลือกมาครับโดยเฉพาะแบบประเด็นซึ่งพี่เม้งเคยพูดแล้วแหละแต่อยากให้ขยายความเพิ่มแล้วถึงความสำคัญของประเด็นนี้คือการที่เขาเลือกจอร์แดนเฮนเดอร์สันซึ่งก็เลยจุดสูงสุดไปแล้วมา
ใช่
อยากขยายเพิ่มนะครับจะมันเคยพูด
คือ รายชื่อเนี่ยผมว่าตอนนี้ ชุดที่เขาเอามาเนี่ยเป็นชุดที่ฟอร์มดีที่สุด ยกเว้นไคลวอลเกอร์กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันตรงนี้เนี่ยเราต้องละเอาไว้ เพราะว่าเขาเป็นระดับอาวุโส senior ของทีม ซึ่งผมมองว่าจำเป็นมากโทมัสทูเคิลเพิ่งเข้ามาใหม่ เขาก็ต้องซื้อห้องแต่งตัวก่อน ซึ่งเฮนเดอร์สันเนี่ยใครๆทราบดีว่ามีอิทธิพลต่อห้องแต่งตัวแล้วก็ผู้เล่นทีมชาติอังกฤษมาก ในยุคของเซาเกตเนี่ยยาวๆเลย ขนาดเจ็บยังต้องเอาไปทัวร์นาเมนต์เลย เพราะว่าตรงนี้จะเป็นตัวเชื่อมต่อจากทูเคิลแล้วไปส่งต่อไปถึงนักฟุตบอลอังกฤษ ไม่ว่าปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ อย่าลืมนะครับว่าระหว่างที่เขาคุมทีมหรือว่าเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกันเป็นเดือนๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆบางคนซ้อมไม่ดีหรือบางคนอยากเล่นแล้วไม่ได้เล่น หรือบางคนถูกเปลี่ยนตัวออกจะทำยังไงเฮนเดอร์สันเนี่ยก็จะไปพูดไปคุย หรือแม้กระทั่งฟอร์มไม่ดีระหว่างทัวร์นาเมนต์อาจจะโดนใบแดง อาจจะ fail ผิดพลาดอะไรต่างๆเนี่ยเฮนเดอร์สันเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยทูเคิลแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้ ผมคิดว่าจำเป็นนะเขาไม่ได้เอาเฮนเดอร์สันกับวอลเกอร์มาเป็นตัวหลักยาวๆ ไม่ใช่ ด้วยอายุด้วยฟอร์มการเล่นปัจจุบันไม่ใช่แน่ แต่ผมว่าเหตุผลหลักก็คือเรื่องนี้แหละ เรื่องห้องแต่งตัวสำคัญมากส่วนตัวอื่นๆเนี่ยผมว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีหมดลิสเจมเนี่ยอาจจะเพิ่งกลับมาฟอร์มไม่ได้ดีอะไรมาก แต่ว่าลิสเจมเนี่ยค่อนข้างจะรู้มือกับทูเคิลเขาเคยร่วมงานกันที่เชลซีนะ ผมว่าลิสเจมเนี่ยทูเคิลน่าจะชอบเป็นพิเศษ นอกนั้นเนี่ย
แล้ว
เป็นไปตามเนื้อผ้าหมดเลย
ก็ยิงได้ด้วยลิเจม
<laughs>
ยิงฟรีคิกได้ด้วยนะครับแล้วคนก็แซวกันว่าเนี่ยบอกมาเลสกามึงหัดมาดูทูเคิลใช้ลิเจมหน่อยก็ใช้เป็นแบ็คผลงานดี ใช่ไหมในเชลซีเอาไปใช้โอ้โหเป็นกองกลางก็เละเทะแล้วอย่างตัวที่แบบเขาเรียกมาครั้งแรกอะอย่างเจมส์แทฟฟอร์ดที่อยู่แชมเปี้ยนชิพเงี้ยอ่ะนะครับหรือจาเรลควานซ่านะครับลุยส์สเกลลี่ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยประเดิมทีมชาติอังกฤษนะครับริฟาเมนโต้พวกนี้มองไงบ้างครับกับตัวที่ตัวใหม่ๆที่เขาเรียกเข้ามา
คืออย่างเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันก็จำเป็นนะ
แล้วแต่ละคนเป็นไงบ้าง
เพราะว่าจอห์นสโตนแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยที่เป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษในยุคเซาเกตเนี่ยเจ็บทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเอาตัวใหม่มาทั้งรีวายโควิลทั้งคอนซ่าที่ต้องเข้ามาใหม่ ส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยทัฟฟอร์ดเนี่ยเขาเอามาตั้ง 3-4 ตัว ผมว่าเขาเอามาเป็นทางเลือกคือนักฟุตบอลทีมชาติแต่ละชาติเนี่ยบางทีเนี่ยนักบอลการถูกเรียกตัวมาเนี่ยผมถือว่าได้ประโยชน์สูงสุดเลยนะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เลือกลงไปเล่นในสนามนะ แต่การได้ร่วมซ้อมได้อยู่ได้กินได้นอนด้วยกันเนี่ยมันทำให้นักฟุตบอลดาวรุ่ง หรือคนที่อาจจะยังไม่เคยติดทีมชาติเนี่ยมันจะมีประสบการณ์และได้อยู่ได้ซ้อมได้เจอกับรุ่นพี่ทีมชาติเก่งๆเนี่ยมันจะมีผล ผมว่าแบบนี้คิดว่าเขาน่าจะด้วยเหตุผลนี้นะเขาเลือกทัฟฟอร์ดมา
แล้วอย่างแดนเบิร์นนะครับที่ได้ประเดิมสนามในนามทีมชาติด้วยวัย 32 ปีเงี้ยมันจะ อายุเยอะเกินไหมสำหรับการลุยทัวร์นาเมนต์หน้าหรือพี่แมงคิดว่าโอเคยังใช้งานได้อยู่
คือแดนเบิร์นเนี่ยผมมองอยู่2อย่างคือ1เป็นเซนเตอร์แบ็กถนัดเท้าซ้ายอาจจะไม่จำเป็นเสมอไปว่าคู่เซนเตอร์แบ็กจะต้องมีคนหนึ่งเท้าซ้ายคนหนึ่งเท้าขวาแต่ว่าถ้าคุณมีหรือคุณสามารถหาได้เนี่ยเกมคุณจะสมดุลโดยเฉพาะการบิวอัพขึ้นไปเนี่ยเซนเตอร์ฝั่งซ้ายถนัดซ้ายเนี่ยมันจะสร้างสมดุลได้แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเพราะว่าคนถนัดขวาเนี่ยมันมีเยอะกว่าซ้ายและในเกมฟุตบอลเนี่ยคนถนัดซ้ายดีๆยิ่งน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งก็คือแดนเบิร์นกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีกำลังมั่นใจผมว่า2อย่างเนี้ยทำให้เขาติดทีมชาติส่วนอนาคตเนี่ยเขาจะได้ไปรอบสุดท้ายไหมขึ้นอยู่กับฟอร์มณเวลานั้นผมว่าทูเคิลทำถูกนะคือจริงๆแล้วทีมชาติเนี่ยปีนึงเนี่ยมันเจอกันไม่กี่ครั้งรวมตัวกันไม่กี่ครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจำเป็นที่จะต้องเลือกผู้เล่นที่ฟอร์มดีที่สุดณตอนนั้นแล้วก็เป็นตัวหลักของสโมสรผมว่า 2เหตุผลเนี่ยสำคัญมาก
ครับ อืม อืม อืมเพราะว่าอิตาลีปีแชมป์ยูโรก็เซนเตอร์คิเรนี่โบนุชีก็หัวเท่าแล้วนะตอนนั้นก็ยังเล่นดีอยู่นะเพราะทัวร์นาเมนต์มันเล่นแค่ไม่กี่แมตช์ใช่ไหมครับ
ใช่
อายุเยอะมันก็พอได้
ใช่ประสบการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญ
อ่ะแล้วสองนัดที่ผ่านมาพี่เม้งมองไงบ้างเอาทีละนัดเลยครับไล่มาตั้งแต่นัดแรกก่อน
นัดแรกเนี่ยเราได้เห็นสิ่งที่ทูเคิลเขาพูดถึงมาแล้วนะเขาบอกมาตั้งแต่แรกเลยว่าก่อนลงสนามเลยว่าทีมชาติอังกฤษในยุคเขาเนี่ยจะเล่นเข้มข้นเดือดๆแบบที่คุณเห็นในพรีเมียร์ลีกนี่แหละเขาบอกเราไม่ใช่อาร์เจนตินาไม่ใช่สเปนเขาจะเล่นแบบอังกฤษนั่นหมายถึง character มาก่อนแล้วก็วินัยตัวตนมาก่อนตรงนี้แหละที่เป็นประเด็นใหญ่ผมถึงมองว่าทูเคิลทำอังกฤษให้เป็นอังกฤษเนี่ยผมว่าโอเคถ้าเขามาเปลี่ยนอังกฤษให้เป็นยุโรปอีกหรือว่ามาเล่นฟุตบอลบนพื้นมากเนี่ยผมว่าไม่ใช่ตรงนี้มันเคย มีตัวอย่างมาแล้วทูเคิลก็เลยใช้ตรงเนี้ยเป็นประเด็นใหญ่เลย แนวทางของเขาที่เขา present มาที่สำคัญเนี่ยเขาพูดถึงวิธีการเล่นด้วยจะต้องตื่นเต้นแล้วก็มีเกมรุกที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยนี่คือประเด็นใหญ่ๆก่อนที่เขาจะลงสนามทีนี้พอลงไปเนี่ยผมเห็นเขาเล่นกับแอลเบเนียเราไม่ต้องไปมองแอลเบเนียว่าอ่อนแล้วเรามาชมอังกฤษหรอกเรามองเฉพาะอังกฤษใหม่ๆเนี่ยของทูเคิลเนี่ยผมว่าฟุตบอลเร็วขึ้นนะแล้วก็เกมรุกต่อเนื่องหลากหลายแต่ว่าคมไม่คมอีกเรื่องนึงมันไม่เหมือนยุคเซาเกตคือเวลาบุกจริงแต่ว่ามันดูว่าผมว่ามันพื้นไปหน่อยอย่างการเข้าทำเนี่ยทูเคิลก็บอกบอลที่
อืม
direct หรือว่าเจาะทะแยงเข้าไปเนี่ยมันต้องมีมากขึ้นเราต้องเล่นเสี่ยงแล้วก็โอกาสจะได้ประตูมันมีสูงอย่างลูกแรกที่ลุยส์เกลลี่หลุดเข้าไปยิงเนี่ยที่จูดจ่ายสวยๆตัดช่องน่ะนั่นน่ะก็เป็นตัวอย่างที่ทูเคิลเขายกตัวอย่างให้ฟังหลังจบเกมอันนี้คือเกมแรก
อืม แล้วอย่างลุยส์สเกลลี่เนี่ยถ้าเรามองแบ็กซ้ายอังกฤษตอนนี้มันก็ไม่ได้ดูไม่ได้มีคู่แข่งที่ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับลุคชอก็ ก็ไม่น่าไหวอะสภาพใช่ไหมหรือเบนชีเวลก็หายสาบสูญไปแล้ว พี่เม้งมองว่ามีสิทธิ์เลยไหมที่สเคลลี่จะกลายเป็นตัวหลักทีมชาติอังกฤษยาวๆจนถึงทัวร์นาเมนต์เลยอะ
มีคนหนึ่ งแต่เขาเจ็บก็คือลูอิสฮอลของนิวคาสเซิลคนนี้เจ็บผมว่า2คนนี้จะเป็นอนาคตของอังกฤษนะณตอนนี้2คนนี้มาแรงสุดแล้วก็ฟอร์มดีสุดโดยเฉพาะในซีซั่นนี้
อ่า หรือลิฟาเมนโตได้ไหมเพราะว่านัดชิงคาราบาวก็โยกไปเล่นทางซ้ายก็เล่นได้ดีด้วย
ริฟลาเมนโตถนัดขวา ผมคิดว่าตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับคำชมโดยทูเคิลเนี่ยเขาจัดผู้เล่นลงตามตำแหน่งตามความถนัดเลยนะ
ครับ
แบ็กซ้ายถนัดซ้ายเซนเตอร์ฝั่งซ้ายถนัดเท้าซ้ายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างที่หลายคนชอบแต่จริงๆมันไม่จำเป็นเสมอไปเหมือนที่ผมบอกอย่างเช่นนัดต่อมาเขาก็ใช้มาร์คเกฮีกับคอนซ่าซึ่งถนัดขวาทั้งคู่ตรงนี้ผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้จำเป็นมากๆอะไรแต่ถ้ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนอกนั้นเนี่ยจะเห็นว่าลงตามตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาก็คือตำแหน่งที่ถนัดแรดฟอร์ดโฟเดนหรือเกมล่าสุดกับลัตเวียจะเป็นโบเว่นแต่มีจูดเบลลิงแฮมเปลี่ยนบทบาทแล้วมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเอามอร์แกนโรเจอร์ไปเล่นเบอร์10ตรงนี้ก็อาจจะเป็นการทดสอบทดลอง
อืม
ผมคิดว่าช่วง 2 3 4 5 เกมแรกเนี่ยจะมีการทดสอบทดลองแบบนี้แหละเดี๋ยวเขาจะได้11ตัวแรกที่ดีที่สุดแล้วเราจะได้เห็นว่าระบบที่เขาติดตั้งเนี่ย 4-2-3-1 11 ตัวแรกที่ดีที่สุดจะเป็นใครตอนนี้ผมว่ายังไม่ใช่มีตัวหลักแล้วล่ะเช่นจูดเคนเนี่ยไรซ์3ตัวเนี้ยผมว่าเป็นกำลังสำคัญแน่นอนพิกฟอร์ด4ตัวแล้วผมคิดว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยแบ็กซ้ายแบ็กขวาอาจจะเป็นลูอิสเกลลี่แล้วก็ลิสเจมได้
อ่า อืม อ่า
นอกนั้นเนี่ยยังไม่นิ่งเลย
แล้วที่เขาแต่นัดแรกที่ชนะอาเวเนียเขาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับฟอร์มของแรดฟอร์ดกับโฟเดนก็ยังดูแบบไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่พี่เม้งมองไงบ้างครับสองคนนี้กันใน
ใช่ทูเคิลก็พูดถึงเรื่องนี้นะเขาก็บอกว่าริมเส้น2ฝั่งยังไม่น่าพอใจซึ่งผมมองว่าทูเคิลยังมีตัวเลือกในตำแหน่งนี้อีกเยอะเราจะได้เห็นอีกเยอะเช่นแจ็คเกรลิชบูกาโยซาก้าแม้กระทั่งโคพาลเมอร์นี่ก็3ตัวแล้วอาจจะเป็นเจคอบเมอร์ฟี่หรือจะเป็นโอ้ผมว่ายังมีอีกหลายตัวนะแต่ผมนึกไม่ออกยังมีให้เขาทดลองได้อีกยังมีให้เขาทดลองได้อีก
โอเคพอไปนัดที่สองกับลัตเวียนะครับ พี่เม้งมองเห็นอะไรที่มันดีขึ้นจากนัดแรกไหมครับเพราะว่าสกอร์ชนะเยอะขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่พี่เม้งบอกคือถอยจูดไปเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วมอร์แกนโรเจอร์ขึ้นหน้าส่งจาร์ลอตโบเว่นไปอย่างเงี้ย
คือก็เติมตัวรุกเพิ่มเข้าไปแล้วเคอร์ติสโจนเนี่ยถูกถอดออกไปแล้วก็ใส่มอร์แกนโรเจอร์เข้ามาจูดเบลลิงแฮมก็ต่ำนิดนึงตรงนี้เป็นการเพิ่มตัวรุกแล้วจาก4ตัวเป็น5ตัวแล้วเพราะว่าลัตเวียเนี่ยมาตั้งรับแน่นเขาก็เลยใส่ตัวรุกลงไปเยอะผมว่าเขาเริ่มจะ
อืม
หาตัวหลักอยู่ผมมีความรู้สึกว่าเขาจะชอบแรดฟอร์ดหรือเปล่าเพราะว่า ได้เป็นตัวจริง2เกมเลย ถึงแม้จะถูกเปลี่ยนตัวออกก็ตาม อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาชอบริมเส้นที่พุ่งๆแบบนี้นะ อันนี้คาดเล่นๆนะ เพราะว่า2เกมแรกแรชฟอร์ดได้เป็นตัวจริง ทั้งๆที่นัดแรกตัวเขาเองก็บอกว่าไม่ค่อยยังไม่พอใจมากมายนัก แต่ก็ยังได้เป็นตัวจริง ผมว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ดีขึ้นเรื่อยๆ
มันก็เป็นไปได้ครับเขาอาจจะชอบแรชฟอร์ดเพราะตอนเขาทำบาเยิร์นเขาก็ใช้ปีกสไตล์เลี้ยงเจาะอย่างนี้นะพวกเลอรอยซานนี่คิงส์เล่โกมองพวกเนี้ยมันก็คล้ายๆแรชฟอร์ดเหมือนกันอาจจะชอบแนวนี้เรามาที่ตำแหน่งประตูคือสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องเป็นพิกฟอร์ดใช่ไหมมันไม่มีคนดีกว่าพิกฟอร์ดแล้วใช่ไหมครับ
อืม อืม คือตอนนี้เนี่ยพิกฟอร์ดมันเหมาะสมที่สุดแล้วประสบการณ์ด้วยแล้วก็การยืนระยะเป็นตัวหลักของเอเวอร์ตันถึงแม้ว่าจะมีจังหวะพลาดจังหวะอะไรนะผมว่าตัวอื่นมันก็ยังไม่ได้ว่าโดดเด่นอะไรมากนะจริงๆแล้วผู้รักษาประตูอังกฤษยุคปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้ถูกใจเลยนะสักคนหนึ่งพิกฟอร์ดเนี่ยดูเหมือนจะดีนะปฏิกิริยาเร็วหรืออะไรแต่ผมว่าเขาลกแล้วก็ alert เกินไป การยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีพิกฟอร์ดเนี่ย
อ่า
มันทำให้เขาต้องพุ่งไปพุ่งมาขยับไปขยับมาอีกอย่างก็คือจังหวะใช้เท้าเล่นเนี่ยผิดพลาดก็มีให้เห็นเป็นระยะผมว่ายังไม่ดีมากพิกฟอร์ดเนี่ยอายุ31ปีแล้วอ่ะผมว่าควรจะนิ่งแล้วก็ดีกว่านี้ในมุมมองผมอ่ะแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วเหมาะสมที่สุดก็คือเขาเพราะว่า มาเต็มทั้งประสบการณ์แล้วก็ฟอร์มที่เทียบกับคนอื่นแล้วผมว่าเขาดีกว่า
อย่างนิกโป๊ปอะครับ
นิกโป๊ปเนี่ยมันเพิ่งเจ็บยาวๆแล้วหายกลับมานะยังไม่ต่อเนื่องผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมนี้นะนิกโป๊ปเนี่ยผมว่าเขามีศักยภาพที่จะเบียดพิกฟอร์ดได้นะแต่ปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บแล้วก็ฟอร์มการเล่นต่อเนื่องเนี่ย ตรงเนี้ยเขาเป็นรองพิกฟอร์ดสังเกตดูว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดแม่งไม่ค่อยเจ็บ
ทำคนอื่นเจ็บด้วยทำฟานไดเจ็บ
เออ <laughs>
แต่มีปัญหาประตูอังกฤษเนี่ยเป็นมานานแล้วนะครับคือแบบตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่เคยมีประตูระดับท็อปเลยนะตั้งแต่ผมดูบอลมาก่อนหน้านี้จะมีกอร์ดอนแบงค์หรืออะไรแต่ผมดูไม่ทันนะครับคือพอผมมาดูทันก็คือเดวิดซีแมนซึ่งน่าจะดีสุดแล้วแต่พอไปเทียบกับทีมชาติอื่นชาติใหญ่ๆมันก็ยังดูแบบไม่
อืม อืม
world class อ่ะยังโดนโรนัลดินโญ่ยิงเสียเลยใช่ไหมฮะเจอฟรีคิก
อืม
หรืออย่างแบบโกคนอื่นที่เรียกมาก็อย่างพวกไนเจลมาตินพอลโรบินสันทีมฟาวเวอร์พวกนี้ก็อยู่ทีมที่ไม่ได้อยู่ใน
อืม
top team ของลีกของพรีเมียร์ลีกนะเวลานั้นดีหน่อยก็โจฮาร์ทก็ดีแป๊บเดียวแล้วก็ไปเหมือนกันนะครับจนมาเนี่ยยุค
อืม ใช่ อืม
ปัจจุบันมันก็เป็นเพราะอะไรครับทำไมอังกฤษมันถึงผลิตประตูไม่ได้เลยครับพี่เม้ง
อืมตรงนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้ก็ค่อนข้างจะยาวเหมือนกันนะกินเวลานานหลายปีหลังจากซีแมนแล้วเนี่ยซีแมนเองผมก็ไม่ได้ชอบอะไรมากนะแต่หลังจากซีแมนเนี่ยมันหาเก่งๆลำบากจริงๆก็ยังมองไม่ออกนะยังไม่มีคือในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ว่าดีมากมายอะไรตรงนี้ผมว่ามันก็หายากอยู่เหมือนกันนะเหมือนบราซิลอ่ะบราซิลเนี่ย กว่าจะมาเจอเอเดซอนแล้วก็มาเจออาริซงเนี่ยมันก็ใช้เวลานานนะไอ้ดีด้านี่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ดีมากเลยนะ
โอ้ดีด้าได้เฟอร์ฟามากนะครับผมจำได้ดูแชมเปี้ยนลีกเอซีมิลานเจออังกฤษรีโบเยอร์ยิงมาแม่งตบบอลลงพื้นน่ะแม่งเด้งเข้าประตูไปเลยเด้งข้ามเส้นเข้าอ่ะตบบอลลงพื้นแล้วก็รับอ่ะ
อืม <laughs> อ่านั่นแหละ
ยิงมาตรงตัวนะเข้าประตูไปเฉยมีเนี่ยของอินเตอร์ฮูเลโอเซซ่าดีหน่อยก่อนหน้านี้ก็ทัฟฟาเรลก็เฉยๆนะครับก็ไม่ค่อยดีมากใช่ไหมฮะ
อืม ทัฟฟาเรลก็ดูโอเคนะเออดูโอเคอยู่ไม่ค่อยพลาดง่าย
อย่างฮูเลโอเซซ่านี่พี่เม้งโอเคไหม
ๆเซซ่าจูโรเซซ่าเนี่ยดีเลยดีเลย ดีเลย
เนี่ยเพิ่งมามีเนี่ยฮูเลียเซซ่าอลิสันเบเกอร์เอเดสันที่โอเคหน่อยนะครับ
อ่าใช่เออผมลืมนึกจูริโอเซซ่าไป
แต่อังกฤษเนี่ยมันไม่มีเลยจริงๆนะ
ใช่
ดีสุดน่าจะโจฮาร์ทไหม แต่ก็แป๊บเดียว
โจฮาร์ทช่วงแรกๆนะดีนะ
หลังๆก็เสียทรงเหมือนกันนะครับอ่ะ
อืม
ทีเนี้ยว่าด้วยลูกศิษย์เอกเขานะครับแฮร์รี่เคนโอ้ยิงกระจายที่บาเยิร์นการมาร่วมงานกับทูเคิลอีกครั้งในทีมชาติอังกฤษอ่ะพี่เมงว่าเขาจะทำให้แฮร์รี่เคนเปล่งศักยภาพออกมาได้สูงสุดไหมครับเหมือนตอนที่คุมบาเยิร์น
แฮร์รี่เคนเนี่ยด้วยสภาพตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมว่าเขายังเล่นในระดับท็อปอยู่ในฟอร์มที่ดีได้อีกประมาณน่าจะ2ปีผมคิดว่าถึงฟุตบอลโลกพอดีอ่ะผมคิดว่านะแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าแฮร์รี่เคนจะยืนระยะได้ไหมเพราะตอนหลังเนี่ยความปราดเปรียวคล่องตัวมันลดลงเห็นชัดในยูโรเนี่ยแต่ว่าประสบการณ์แล้วก็จังหวะ อ่านเกมไม่ว่าจะเป็นลงมาล้วงบอลหรือว่าแอสซิสต์เนี่ยตรงเนี้ยยังหาตัวมาแทนไม่ได้ แต่2ปีเนี้ยผมว่าเขายังเล่นได้อยู่ในระดับท็อปเนี่ย
แต่จริงๆตำแหน่งศูนย์หน้าก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับอังกฤษเพราะว่ามันไม่มีตัวแบบ world class ขึ้นมาเลยอ่ะถ้าหมดแฮร์รี่เคนอ่ะอย่างโอเล่วัตกินมันก็ยังไม่ขนาดนั้นถูกไหมโซลังกี้ก็ยังห่างนะครับพี่แมงมันทำไมอังกฤษก็ผลิตกองหน้าไม่ได้นะยุคนี้
ใช่ ตรงนี้เป็นปัญหาเลยผมว่าเป็นปัญหาเซนเตอร์แบ็กกับศูนย์หน้าอังกฤษเนี่ยยุคนี้ไม่ดียุคนี้เนี่ยมีตัวเลือกเยอะจริงในทุกตำแหน่งเนี่ยมีตัวเลือกดีๆเยอะแต่ถ้าลึกลงไปเนี่ยศูนย์หน้าถ้าไม่ใช่เคนเนี่ยคนอื่นเนี่ยผมว่าชั้นไม่ถึงนะ
ครับ
แล้วก็เซนเตอร์แบ็กเนี่ยสโตนกับแม็กควายผมว่าร่างกายไม่พร้อมแล้วล่ะร่างกายไม่ถึงประสบการณ์ได้แต่ว่าร่างกายไม่ถึงส่วนพวกเกฮีกอนซ่าหรือจะเป็นโควิลเป็นอะไรพวกนี้นี่เราเห็นในลีกเราก็รู้แล้วว่ายังไม่นิ่งยังไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นปัญหาใหญ่ก็คือเซนเตอร์แบ็กกับศูนย์หน้านะของอังกฤษเนี่ยที่เห็นเนี่ยกองกลางกับ
กลายเป็นไอ้พวกแบบไอ้พวกกลางๆเป็นพวกปีกพวกแบ็คนี่มาเต็มเลยนะฮะ
ใช่
ทับซ้อนเลยดูอาโนเจมพวกนี้จูดมันก็ไม่สมดุลสักทีนะครับแล้วพี่เม้งมองว่าเขาจะยึดระบบหลังสี่ไปตลอดไหมหรือว่าจะใช้มีสลับสามบ้างอะไรบ้างตามสไตล์ทูเคิลที่ยืดหยุ่นอยู่แล้วครับสำหรับการลุยทัวร์นาเมนต์นะฮะ
ผมว่ามีคือในทัวร์นาเมนต์เนี่ยคาดเดาไม่ได้เลย ผมเห็นบ่อยว่าหลายทีมนะไม่ใช่เฉพาะอังกฤษเนี่ยเตรียมทีมมา2ปี3ปีแล้วแต่เนี่ยเล่นระบบนี้ตัวหลักแบบนี้แต่พอเข้าทัวร์นาเมนต์ปุ๊บประเดิมนัดแรกผู้เล่นตัวหลักอาจจะโดนใบแดงหรือว่าบาดเจ็บยาวทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยทำให้เขาต้องเปลี่ยนระบบการเล่นเปลี่ยนแท็กติกก็มีเราเห็นกันบ่อยยกตัวอย่างใกล้ๆไม่ต้องไปไกลก็คืออาร์เจนตินาเนี่ยชัดเจนฟุตบอลโลกคราวที่แล้วเนี่ยประเดิมสนามแพ้ซาอุดีอาระเบียเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะทีมใหญ่ๆระดับโลกแล้วมาแพ้ทีมเอเชียอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ปรับลิโอเนลสกาโลนี่เนี่ยปรับระบบการเล่นเปลี่ยนตัวผู้เล่นจนสามารถไปเป็นแชมป์ได้อันเนี้ยชัดเจนว่าพอถึงหน้างานแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณเตรียมมา2ปี3ปีบางทีมันไม่พร้อมสำหรับตอนนั้นเขาก็ต้องเปลี่ยนผมว่าทูเคิลเนี่ยมีความยืดหยุ่นตรงนี้แหละเขาไม่ได้ว่ายึดมั่นยึดติดอะไรเขาพร้อมจะเปลี่ยนนะตามศักยภาพนักบอลน่ะ
แล้วเรื่องความกดดันการรับมือกับสื่อครับเพราะว่าอ่ะเนี่ยแค่มาถึงประเดิมก็โดนเล่นแล้วเรื่องไม่ร้องเพลงชาติเรื่องอะไรเงี้ยทั้งจริงๆมันก็ make sense นะเขาเป็นเยอรมันนะใช่ไหมเขามาทำหน้าที่ทำงานเฉยๆแต่ก็โดนเริ่มโดนโจมตีแล้วมองไงว่าเขาจะรับมือกับความกดดันพวกนี้ที่เดี๋ยวยิ่งใกล้ทัวร์นาเมนต์ยิ่งมาเรื่อยๆอีกได้ไหม
ใช่ ผมว่าธรรมดานะเพราะว่าทูเคิลเนี่ยเขาทำงานที่อังกฤษมามากพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้จักสื่ออังกฤษเป็นอย่างดีเผลอๆเนี่ยรู้จักหน้ารู้จักเห็นหน้าเห็นหนวดนี่รู้เลยแหละเพราะเขาอยู่อังกฤษมาพอสมควรผมว่าตรงเนี้ยเขาสามารถรับมือได้นะ
แต่มันแปลกนะชาติอื่นมันก็ไม่จุกจิกขนาดนี้นะครับไอ้พวกสื่อ
อันนี้ใช่เลย
คือแบบว่าเขาคนเยอรมันให้เขามาร้องเพลงชาติมันก็กลายเป็นไม่ทุ่มเทอีกใช่ไหมนอกจากสื่อปุ๊บไอ้พวกอดีตนักเตะพวกกูรูก็จ้องจะเล่นอีกเหมือนกันมาเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะสุดท้ายพี่เม้งมองว่าจะถึงฝันไหมทีมชาติอังกฤษทูเคิลเอาแบบด้วย sense เลยเพราะตอนนี้เรายังมองอะไรไม่ออกเลยสองนัดเอง
อืม คือถ้าอังกฤษจะประสบความสำเร็จเป็นแชมป์เนี่ยผมว่าทูเคิลจะต้องมีส่วนมากกว่านักฟุตบอลเพราะนักฟุตบอลอังกฤษเนี่ยโอเคแหละเราเห็นเนี่ยฝีเท้าดีเก่งๆมีแต่ว่าลูกพรสวรรค์และลูกพลิกแพลงเนี่ยผมบอกเลยว่ายังเป็นรองทีมใหญ่ในระดับโลกไอ้ลูกพรสวรรค์ลูกพิเศษเนี่ยตรงเนี้ยทีมใหญ่ๆระดับโลกเขามีแต่อังกฤษไม่มีตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นพอไม่มีปุ๊บเนี่ย กลยุทธ์จะต้องมาแล้วมันจะต้องมาเข้ามามีบทบาทเยอะเช่นวิธีการเล่นลูกตั้งเตะหรือว่าการแก้เกมแก้ลำอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเรื่องของพรสวรรค์ลูกพลิกแพลงเนี่ยอังกฤษเป็นรองทีมใหญ่พอเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์จะเห็นว่าพอเข้ารอบลึกเนี่ยเจอทีมที่มันแข็งกว่าเนี่ยอังกฤษจะเล่นลำบากเล่นเบียดเบียดสูสีสูสีแต่สุดท้ายแพ้แบบนี้ประจำจะแพ้ด้วยแบบไหนจะแพ้ขาดหรือว่าจะแพ้แบบไม่น่าแพ้ก็คือแพ้ผมก็เลยสรุปว่านักบอลอังกฤษเนี่ยมันขาดลูกล่อลูกชนพรสวรรค์ลูกพลิกแพลงเนี่ยเพราะว่าเขารู้ไงว่าอังกฤษจะเล่นแบบไหนยิ่งเข้าทัวร์นาเมนต์เนี่ยรอบลึกๆเข้าไปเนี่ยคู่ต่อสู้เก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เขาสามารถที่จะแก้ลำแล้วก็ดักทางอังกฤษได้อังกฤษก็ไม่มีตัวพิเศษที่จะไปทะลุทะลวงเหมือนกับเกมนัดชิงยูโรที่เล่นกับสเปนน่ะสูสีมากเลยแล้วก็สู้ได้สนุกแต่สุดท้ายก็แพ้ ด้วยจังหวะทีเด็ดทีขาดตอนท้ายเกมนั่นนะผมคิดว่าถ้าทูเคิลจะพาอังกฤษเป็นแชมป์เนี่ยเขาจะต้องมีความพิเศษขึ้นมาคุณไปไล่เรียงนักบอลอังกฤษเอาที่ดีที่สุดตอนนี้มันก็ประมาณนี้แหละมันจะไม่มีใครที่เก่งโด่ขึ้นมาเลยผมคิดว่านะจูดเนี่ยที่มองกันว่าเก่งๆเนี่ยพอไปถึงตรงนั้นจริงๆเนี่ยจูดก็ไม่สามารถแบกหรือดลบันดาลทีมได้นะเพราะว่าด้วยพรสวรรค์เขาก็มีประมาณนั้นหลายคนมองว่าจูดเก่งเล่นได้ทุกบทบาทเลยก็จริงแต่เวลาเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยจูดมีไหมล่ะลูกพิเศษลูกอะไรที่จะมาทำที่เขาดูดีในเรอัลมาดริดอย่าลืมว่าองค์ประกอบมันดีจูดเนี่ยมีทั้งโรดิโก้มีทั้งวินิซิอุสล่าสุดมีเอ็มบัปเป้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีตัวที่จะเล่นด้วยระดับ top ระดับ world class แถมคู่ต่อสู้ก็ต้องแบ่งไปดูแลโรดิโก้วินิซิอุสแล้วก็เอ็มบัปเป้มันก็ทำให้จูดเนี่ยมีพื้นที่มีเวลาเล่นแต่พอเขามาเล่นให้อังกฤษปุ๊บเนี่ยเขาจะถูกตามประกบติดเลยเพราะรอบข้างเขาเนี่ยของอังกฤษเนี่ย ก็ไม่ได้เก่งกาจเหมือนนักบอลเรอัลมาดริดเพราะฉะนั้นเนี่ยจูดคนเดียวไม่ได้ผมถึงบอกไงว่าพอถึงทีมชาติอังกฤษแล้วเนี่ยคุณจะไปเทียบคุณเอาฟอร์มหรือว่าเอาบทบาทของจูดในเรอัลมาดริดแล้วมาใส่ในอังกฤษแล้วจะหวังว่าเขาจะเล่นได้เก่งเหมือนกับเรอัลมาดริดเนี่ยมันคนละสถานการณ์คนละสภาวะองค์ประกอบมันคนละคนกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปก็คือผมคิดว่าถ้าอังกฤษจะเป็นแชมป์ในยุคทูเคิลเนี่ยทูเคิลจะต้องมีกลยุทธ์เยอะแล้วก็มีเรื่องของแผนการเล่นเข้ามาเกี่ยวข้องมากหน่อย
อยากให้พี่เมงยกตัวอย่างหนะครับไอ้ลูกพลิกแพลงลูกพิเศษอะไรที่พี่เมงพูดเมื่อกี้มันประมาณไหนให้ยกตัวอย่างมาให้เห็นภาพอะ
ดูสเปนเนี่ยคุณดูยามาลคุณดู นิโกวิลเลียมส์เนี่ยชัดเจนแล้ว อังกฤษมีปีกแบบนี้ไหมมีแต่ทีเด็ดทีขาดที่จะเข้าไปเนี่ยมันก็ยังไม่จัดขนาดนั้นนี่ยังไม่รวมพวกดานี่โอโมเปดี้อีกนะผมเปรียบเทียบไปตรงเนี้ยเปดี้มีพรสวรรค์เอาตัวรอดได้คือสเปนมีแบบนี้กี่ตัวคุณคิดดูดิวิลเลียมส์ยามาลโอโมใช่ป่ะแล้วก็มีเปดี้ฟาเบียนลุยส์นี่ก็เข้าข่ายตรงนั้นอีกขนาดโมราต้ามันไม่คมนะแต่เขามีทั้ง 3-4 ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะพลิกเกมได้อยู่ตลอดเวลาฟุตบอลขึ้นขวาก็พลิกเกมได้ยามาลขึ้นซ้ายนิโกวิลเลียมก็พลิกได้เข้าไปตรงกลางโอโมหน้าลายอีกแล้วมีตัวสอดอย่างเปดี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีหลายตัวปุ๊บเนี่ยคู่ต่อสู้มันก็จับไม่อยู่เอาไม่อยู่หรอกจังหวะเกมขึ้นตรงนี้ตรงนั้นของอังกฤษเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ตัว2ตัวไม่กี่ตัวอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ยประกบแน่นๆปุ๊บบอลมาไม่ถึงเนี่ยเคนก็หาโอกาสยิงประตูยากแล้วจูดเคนถ้าโดนล็อกไว้เนี่ยซ้ายขวาทำงานได้ไหมกองกลางสอดมาได้ไหมนี่แหละคือลูกพลิกแพลงลูกหลากหลายพรสวรรค์ที่คุณลองไปไล่เรียงรายละเอียดลึกลงไปเนี่ยผู้เล่นอังกฤษเนี่ยที่คุณดูทุกวันเนี่ยดูเหมือนเก่งเนี่ยมันไม่ได้มี ลูกพลิกแพลงหรือว่าทีเด็ดทีขาดมากนะ ลองดูดิ
นะครับก็เป็นสิ่งที่เห็นสำหรับทีมชาติอังกฤษยุคโทมัส ทูเคิลนะครับหลังจากผ่านไป2นัด